สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะแล้วก็ดวงความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้ค่ะชาวธาตุไฟชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะราศีเมษค่ะสิงห์ค่ะธนูแล้วก็ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกับสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้กันก่อนแล้วก็ไปต่อกันนะคะกับดวงความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะเปิดวาร์ปกันมากับชาวธาตุไฟ นะคะจากสถานการณ์ที่เห็นพี่ว่าคุณอยู่ในสภาวะคนเนื้อหอมอะชาวธาตุไฟมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบ นะคะในเรื่องของหน้าที่การงาน ที่มากขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชวนคุณไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางคน เออมีมีคนมา offer เสนองานใหม่ให้คุณน่ะแล้วคุณก็จะนั่งคิดพิจารณาว่าเออ อันนี้มันเป็นโอกาสหรือว่ามันเป็นงานที่มันสามารถไปเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆไหมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่แต่เลือกให้ดีๆนะคะแต่เลือกให้ดีๆในชาวธาตุไฟเพราะตัวคุณน่ะอยู่ในสถานะที่เก่งจริงทำได้ดีจริงอยู่แล้วสิ่งหนึ่งที่ให้ระมัดระวังคือในเรื่องของไพ่ Justice ที่ขึ้นมา อ่าน contract อ่านสัญญาให้ดีมีความพิถีพิถันนะฮะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคดีความศาลอะไรแบบนี้ได้นะคะแต่พี่มองว่าถ้าตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการได้ดีก็จะสามารถผ่านไปได้ บางท่านอยู่ในจุดของความสัมพันธ์ที่แยกกันอยู่นะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาชาวธาตุไฟบางท่านไปต่อไม่ได้กับความรักความสัมพันธ์ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณพร้อมคุณก็ออกมาได้การที่ไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งแรกหรือความสัมพันธ์กับคนที่เราเลือกแล้วเลือกอีกอะไรเงี้ยแต่ว่า ดีกว่าอยู่ในสถานะที่เรารู้สึกว่า เราไม่โอเค นะฮะเพราะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นสถานะที่ตัวคุณเองพึ่งพาตัวเองได้อยู่แล้ว นะคะจากที่เห็นคุณพึ่งพาตัวเองได้คุณดูแลตัวเองได้ บางท่านถ้าจะเป็นห่วงก็ห่วงแค่ลูกหลานอะไรเงี้ย บุตรบริวารแต่คุณดูแลได้จากที่พี่เห็นคุณยังคงได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ ธุรกิจการงานของคุณยังคงไปได้อยู่ เอ่อให้เรามาระวังต้องเข้าไปรับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องการเงินสิ่งผิดพลาดที่คุณไม่ได้ก่อด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า เอ่อเรื่องของเอกสารเรื่องของ contract อะไรก็ตาม อ่านให้ดี นะคะใส่ความพิถีพิถันลงไปอ่านให้ดี เพราะจุดที่คุณอยู่เป็นจุดที่ใครๆก็อยากอยู่ด้วยเหมือนกัน นะ ชาวธาตุไฟระมัดระวังตรงนี้หน่อยนะคะ เออในเรื่องของสุขภาพ พี่มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเข่า ในเรื่องของกระดูกนะ ชาวธาตุไฟ แล้วก็ อืม ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องซ่อมแซมบ้านหน่อย นะคะ โดยเฉพาะหลังคานะคะ ก็ซ่อมเถอะ ถ้ามันได้เกณฑ์ที่จะต้องซ่อมก็ซ่อมเถอะนะคะ แล้วก็ การมีปากเสียงกับคุณแม่นิดๆหน่อยๆนะคะ อยู่ในช่วงที่คุณมีความรู้สึก เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้คุณแม่เราไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแค่ชั่วคราว เดี๋ยวพอดาวย้ายแล้ว เดี๋ยวอะไรและหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงก็จะดีขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ถูกจับตามองเยอะ ชาวธาตุไฟคุณอยู่ในช่วงที่ถูกจับตามอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บอกตอนแรกอาจจะมีคนมาเสนองานให้คุณใช่ไหมมันก็อยู่ในช่วงที่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อะเฝ้ามองคุณว่าคุณจะเปลี่ยนไหม คุณจะไปหรือเปล่า หรือคุณจะอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นบริหารให้ดีค่ะ เช็คให้ดีว่าคุณจะไปต่อกับที่นี่ หรือคุณอยากที่จะไปเริ่ม สร้างโอกาสกับที่ทำงานใหม่ๆ เป็นฟีลประมาณนั้น เพราะว่าพอเด็กถือไม้ขึ้นมานั่นแปลว่ามันเป็นช่วงของพลังงานที่จะได้มีโอกาสไปเริ่ม ไปศึกษาอะไรที่ใหม่สำหรับคุณนะคะ ใหม่สำหรับคุณ แต่พี่เชื่อว่าคุณทำได้ เชื่อว่าคุณทำได้ เพียงแค่ว่าคุณต้องเลือกให้ดี คุณจะมาถึงจุดที่เรียกว่าคุณต้องเลือกไว้อย่างหนึ่ง แล้วคุณต้องทิ้งไปอย่างหนึ่ง ฟีลนั้นล่ะค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับคุณนะชาวธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวเราไปต่อกับคลิปดวงความรักความสัมพันธ์กันนะคะ ไปค่ะชาวธาตุไฟ ดวงความรักของคุณในครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้นะพลังงานที่เกิดขึ้นในหน้าไพ่นะคะ สามารถเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่หน่อยนะคะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร มีห้าไม้เท้า เปิดมาก็ ไม่สมานฉันท์กันซะแล้ว ห้าไม้เท้าเดอะสตาร์ สี่ถ้วย แปด เหรียญ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่พี่มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหน่าย คุณเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ที่แบบให้อภัยแล้วก็ต้องให้อภัยอีก ทะเลาะกันแล้วก็ทะเลาะกันอีก ทำอะไรก็ไม่ถูกอกถูกใจ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันดี หาทางออกไม่ถูก คุณเหนื่อยนะคะ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะ คุณสามารถถามถึงคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ได้ หรือเป็นรักครั้งเก่าของคุณก็ได้ มันอยู่ในจังหวะที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักนั่นแหละนะคะ เบื่อหน่ายกับความรัก เบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ ขอโฟกัสที่เรื่องหน้าที่การงาน เพราะคุณผ่านจุดที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีดีกว่า <laughs> ถ้ามีแล้วจะเป็นแบบนี้มันไม่มีดีกว่าอะไรแบบเนี้ย มีชาวราศีกุมเข้ามาด้วยนะคะ ความรู้สึกของคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ คุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ขอไพ่หน่อย มีหกเหรียญขึ้น หกเหรียญมีไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ควีนถือเหรียญ เก้าไม้ สองเหรียญ สิบถ้วย อืม คุณทำทุกอย่างแล้วเนาะ เท่าที่จะทำได้แล้วอะ คุณยื้อเต็มที่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองดู หน้าไพ่เขานะคะ เขารู้สึกไงกับคุณคะ ชาวธาตุไฟคนคนนี้เก้าเหรียญ สองถ้วย แปดไม้ ห้าเหรียญ Emperor ราศีเมษ The World ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณพยายามเต็มที่แล้วล่ะกับความรักความสัมพันธ์นี้ในการประคับประคอง การเป็นครอบครัว คุณคาดหวังการเป็นครอบครัวดีๆจากคนคนนี้แหละ แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ถูกอกถูกใจเขาไปซะหมดอะค่ะ อืม คุณช่วยเหลือด้วยนะ บางท่านให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วยนะ อะไรที่ไม่พอขาดเหลืออะไรเงี้ยมาบอกที่คุณได้ คุณพร้อมที่จะให้นะคะ คุณพร้อมที่จะ support จนบางครั้งคุณมีความรู้สึกว่า เออสิ่งที่คนนี้ต้องการจากคุณอ่ะ มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นเรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของ connection เป็นเรื่องของความช่วยเหลือตรงนี้หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย คุณแอบมีความรู้สึกอย่างนั้น คุณทำดีที่สุดในจุดที่คุณทำได้แล้วล่ะนะฮะ หน้าไพ่ของเขาเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่รู้ว่าคุณประเสริฐนะ จากที่เห็นเก้าเหรียญนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มาเจอเขาชีวิตคุณคงดีกว่านี้นะ คุณสามารถเป็นคนที่มีความรัก มีคนดีๆเข้ามาหาคุณได้นะ คุณคือคนที่เขาเห็นเลยว่าพอเขาอยู่ด้วยแล้วเขาดีขึ้น คุณคือคนที่อยู่กับเขาในยามที่เขาทุกข์ยากลำบากนะคะ คุณคือคนที่เขามีความรู้สึกว่าไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วอะในโลกเนี้ยภพชาติเนี้ยจะหาได้แบบเนี้ยหาไม่ได้แล้ว สุขก็สุขด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ ถ้าคุณไม่เจอเขาชีวิตคุณก็คงจะดีกว่านี้ นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึก แต่คุณไม่ได้เป็นคนคิดมากขนาดนั้นในช่วงจังหวะแรกๆไง อะไรที่มันสามารถผสานแล้วทำให้คุณและเขาเป็นครอบครัวกันได้ ให้มันอยู่รอด คุณก็จะทำ คือฟีลนั้นนะคะ ดูซิ คนคนนี้นะ ถ้าเขาได้ทำผิดต่อคุณนะ เขาอยากขอโทษคุณไหมคะหนึ่งไม้เก้าดาบ เจ็ดเหรียญ คิงถือเหรียญ ถ้าเขาได้ทำผิดต่อคุณ เขาอยากขอโทษคุณ เขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างนี้นะ หรือมันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันมาอยู่ในโหมดที่อะไรก็เงิน อะไรก็ผลประโยชน์ อะไรประมาณนี้ เขาก็ไม่สบายใจเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าตัวเขาเองเหมือนอยู่ในสถานะที่มันจำเป็นอะ มันจำเป็นที่มันจะต้องมาในทรงเนี้ย มาในทรงของคนที่เหมือนแบบเห็นแก่ผลประโยชน์มากกว่า หรือคนที่อยู่ในโหมดของการทำงานมากกว่า เขาอยากจะเป็นคนที่ support คุณได้บ้างในวันหนึ่งนะ หางานใหม่ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะทำให้ได้ดีเท่าที่คุณทำได้ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้มีความสามารถเท่ากับคุณ อืม ดูซิคนคนนี้เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางไหนคะ มีไพ่เก้าเหรียญ สิบดาบ หกดาบ เจด คนคนนี้เขาไม่กล้าที่จะไปต่อกับคุณนะ ถามว่าเพราะอะไร คุณลองดูหน้าไพ่ ในเวลาที่ เขาไม่มีคุณน่ะ ต้องเรียกว่าคุณไม่มีเขาสิ ในเวลาที่คุณไม่มีเขาชีวิตคุณเจริญกว่า คนคนนี้ต้องการที่จะจบความสัมพันธ์ เขาไม่อยากไปต่อ ส่วนหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นตัวถ่วงคุณก็ได้นะ ชาวธาตุไฟ อะไรหลายๆอย่างที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างมีภาระพึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นฟีลประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องการที่จะจบความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ อยากที่จะไปต่อในทิศทางของตัวเอง คุณก็ไปในที่เจริญของคุณ เขาก็ไปในที่ของเขา ฟีลแบบนั้นนะ เขาต้องการอะไรจากคุณจริงๆแล้วคนคนนี้ The Magician แปดดาบ สี่ไม้ แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญ เอาจริงๆนะ อยากไปต่อ ยังอยากอยู่บ้านเดียวกับคุณอยู่ ยังอยากให้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าทำธุรกิจอยู่ด้วยกันก็ยังอยาก ก็ยังอยากทำอยู่อะไรเงี้ย ธุรกิจหน้าที่การงานยังอยากทำอยู่ ยังอยากเดินหน้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าในส่วนของบางครั้งในโหมดของความสัมพันธ์บางท่านอย่างเงี้ย ติดขัดปัญหาในเรื่องคู่จำเป็นต้องแยกกัน ถ้าอยู่ด้วยกันมันจะเรียกว่ามันจะแย่ไปพร้อมๆกันทั้งคู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบอะไรที่มันยังเป็นภาระพึ่งพิงอะไรที่มันยัง ข้องเกี่ยวกันอยู่ ก็แค่นั้น แต่เรื่องของสภาวะจิตใจ และภาระอื่นๆ เขาไม่อยากจะเป็นภาระให้คุณเพิ่มเติมแล้วอะนะ ชาวธาตุไฟ สิ่งที่คุณจะต้องระวังในความสัมพันธ์นี้ Hangman King ถือไม้ ไม้ถือถ้วย แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วย สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้คือ อืม เรื่องราวที่คุณและเขายังคงมีพันธะผูกพันติดกันอยู่ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีอะไรก็ดี เอ่อ ให้รู้ไว้ว่า มันไม่เหมือนเดิม นะ มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย อย่าคิดมาก บางทีเขาก็เหมือนแบบคนที่มีหน้าที่ที่ยังข้องเกี่ยวกันเนาะ ก็ทำตามหน้าที่เราไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องจินตนาการหรืออะไรอยู่ในความสัมพันธ์มาก เดินหน้าไปต่อ เนี่ย ถ้าไปต่อในความสัมพันธ์นี้คุณจะเป็นอย่างไร ถ้าไปต่อในความสัมพันธ์นี้คุณจะเป็นอย่างไร หกดาบ สอง ดาบ Judgment และไพ่ควีนถือถ้วย เหมือนคุณจะต้องกลับไปรักเขาอีกครั้งนะ คุณจะต้องกลับไปรักเขาอีกครั้งในขณะที่คุณก็อาจจะมีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาในชีวิตคุณด้วย จริงปะ คุณจะไม่มี คุณจะได้มีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาในชีวิตไหม ชัดเจนค่ะ ไม่โสดนะ คนที่ได้หน้าไพ่นี้นะฮะ จะมีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาในชีวิตพร้อมที่จะ สร้างครอบครัว พัฒนา ความรักความสัมพันธ์กับคุณต่อได้ในระยะยาว อยู่กันไปยาวๆ มีนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรามัดระวังจังหวะที่คุณมีคนใหม่ แล้วก็มีคนนี้ในความสัมพันธ์ด้วย ต้องพิจารณาให้ดีๆนะ ชาวธาตุไฟ แล้วเขาว่ามีโอกาสที่จะมีรักครั้งใหม่ๆเข้ามาไหม เด็กถือดาบ ไนท์ถือไม้ ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่คิงถือดาบ จากหน้าไพ่พี่ว่าเขายังไม่รักใครไปอีกนาน จากที่เห็นนะ ผ่านมาแล้วผ่านไปนะคะ ไม่ใช่ ใครที่จะเข้ามาแล้วอยู่กับเขาได้ยาวๆนะ หลังจากพ้นของคุณไปนะ ชาวธาตุไฟ สำหรับคนคนนี้ นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ แปดไม้ สามไม้ แล้วก็ The Magician นะคะ สองถ้วย หน้าไพ่ยังเป็นไปในโหมดของการเจรจาสื่อสารแบบ ญาติดีมีมิตรภาพอยู่แต่หลักๆเนี่ย ก็เป็นไปด้วย ผลประโยชน์ธุรกิจที่ยังทำด้วยกันยังมีอะไรหลายอย่างที่ร่วมกันบางท่านเป็นสินสมรสอะไรเงี้ยว่าไป แต่ว่า จริงๆยังแอบมีความรักความรู้สึกดีๆให้อยู่ แต่ส่วนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าด้วยความรักนี่แหละบางทีถึงต้องปล่อยไป เพราะไม่งั้นมันก็จะดึงให้อีกคนแย่แล้วก็ลำบากไปด้วย ขอไพ่หน่อยนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้วอะ เออ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็ออกมาอีก อืม ความสัมพันธ์นี้นะ ชาวธาตุไฟ คุณสามารถ จะมองว่าเรียกว่าไงอะมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ก็ได้แต่จะมองว่ามันเป็นความโชคดีก็ได้เพราะคนคนนี้ถ้าเขาอยู่ใน จุดที่เรียกว่าทำให้คุณลำบากทำให้คุณเหนื่อยแล้วเขาพร้อมที่จะปล่อยมือจากคุณไปก่อนในเวลาเนี้ย นั่นแปลว่า คนคนนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ เออคนคนนี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะเขาจำจำเป็นต้องปล่อยคุณไปจริงๆอ่ะเหตุผลที่เขาจะต้องจบความสัมพันธ์นี้เพื่อแบบไม่อยากให้คุณลำบากไม่อยากให้คุณแย่ไปกว่านี้ไม่อยากให้คุณเหนื่อยไปมากกว่านี้ ถ้ามันจะใช่นะในวันข้างหน้าที่ชีวิตคุณและเขาดีขึ้น ยังไงก็ คงได้กลับมาหากันแหละพี่เอาใจช่วย ขอให้นี่คือความสัมพันธ์ที่ดี เป็นกำลังใจให้ค่ะชาวธาตุไฟนะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่คุณจะต้องรู้แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟในครึ่งเดือนแรกกันยายนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ